สวัสดีค่ะทุกคนมาตามติดคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ที่เพชรได้ขึ้นไปบน rooftop ของบาร์คอเทสที่ตั้งอยู่บนชั้น สิบเจ็ด ของตึกไซเบอร์ทู หลังจากที่ชมวิวอยู่ที่นี่ได้สักพักหนึ่ง จึงตัดสินใจจะไป rooftop สถานที่สอง ซึ่งห่างกันอยู่เพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น เราจึงไม่รอช้าจอง Grab รถแท็กซี่เพื่อมุ่งหน้าไปสถานที่ถัดไปค่ะ ตามแนวของรถไฟ แอล อาร์ ที เลยถนนเส้นนี้เรียกว่า เอส อาร์ Rasuna Said รถวิ่งเพียง ห้า นาทีเท่านั้นเราก็มาถึงตึก Lippo Mall คุนิงัน เป็นตึกที่มีร้านอาหารอยู่โซนล็อบบี้ มีร้านกาแฟ มีร้านขายขนมอยู่หลายร้าน วันนี้ไม่ได้มาทานกาแฟค่ะ เพชรจะขึ้น rooftop เอลเซียม อยู่ด้านบนของตึกนี้ มีเจ้าหน้าที่ของร้านอาหารบาร์แห่งนี้อยู่ด้านล่าง พอเราแจ้งความจำนงจะขึ้นไป rooftop เจ้าหน้าที่กระตือร้นอย่างดีนะคะ กดลิฟต์ให้เราเรียบร้อย เราจะขึ้นกันไปบนชั้น สามสิบ บาร์แห่งนี้เป็นบาร์ที่เพิ่งเปิดใหม่บนชั้นดาดฟ้า จึงทำให้รู้สึกถึงแสงสีเสียงคอลเลกชันไวน์ที่วางไว้เรียงราย ทำให้รู้สึกน่าตื่นเต้นเป็นยิ่งนัก หลังจากที่เพชรเดินเข้ามาด้านในและทำให้รู้สึกเกินความคาดหมายทั้งหมด ว้าว มันดีเลิศมาก วิวตรงนี้สิที่อยากจะนำเสนอเพื่อนๆ ค่ะตอนนี้เพชรก็อยู่บน rooftop ชั้น สามสิบ ของเลียมค่ะ อาหารที่นี่มีเชฟทำอาหารด้วยค่ะ ซึ่งแตกต่างกับ rooftop อันแรกมาก แต่ว่าตั้งอยู่บนถนนเดียวกันค่ะเพื่อนๆ ตึกไซเบอร์ทูตั้งห่างจากตึกริปเปิลคุนิงานเพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น สถานที่แห่งนี้จัดโซนที่นั่งทั้งหมด สี่ โซนด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ตัวเพชรอยู่ชั้นสองหรือว่าชั้นลอยค่ะ เป็นห้องที่แบ่งแยกมาเลยสามารถมองเห็นวิวรถไฟได้เต็มลูกหูลูกตาอีกแล้ว มันสุดยอดนะคะวิวนี้ แต่หนึ่งสิ่งที่เพื่อนๆจะสังเกตได้ก็คือที่นี่ไม่ใช่ดาดฟ้าที่ลมเข้าได้ เป็นกระจกทั่วอาคารค่ะ จึงหมายความว่าฝนตกพายุเข้าแสงแดดแรงก็ไม่มีผลใดๆกับบาร์แห่งนี้เปิดได้บริการตลอดเวลา เพราะเป็นระบบปิดอยู่ในห้องแอร์เหมาะสำหรับคนที่ ชอบบรรยากาศโรแมนติกความหรูหราไวน์รสเลิศคาราโอเกะและเสียงเปียโน มาให้คะแนนบาร์แห่งนี้กันค่ะเพื่อนๆ ดาดฟ้าชั้น สามสี่ ฝรั่งให้เต็มห้า ฝรั่งชอบวิวสูงและนั่งโซฟา เปิดไวน์เก๋ๆแบบนี้ ส่วนตัวเพชรนั้นเป็นให้สกอร์ สี่จุดห้า ค่ะ โดนหักกระจกบานไม่ใหญ่พอ เป็นกระจกต่อกันค่ะ ทำให้บดบังวิวเมืองจาการ์ตานิดหน่อย
ด้านล่างของตึกลิโป้ คุนิงานแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาสำรวจว่าจริงๆแล้วด้านล่างมีอะไรบ้าง เพราะว่ามาคราวที่แล้วเป็นวันอาทิตย์นะ ด้านล่างปิดหลายร้านเลย วันนี้ก็เห็นนะว่ามีร้านกาแฟที่เป็นแชมเปี้ยนเมื่อปี สองพันสิบแปด แล้วก็นี่เลยร้านอาหารแบบว่าบุฟเฟ่นะ คนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น รูเปีย กินได้แบบว่าไม่อั้นเลยหนุนร้านนี้ แต่วันนี้เราไม่ได้มาร้านนี้ เราจะไปอีกร้านหนึ่งตามมาเลยค่ะ เพื่อนด้านหลังของเพชรนู่นเลยเป็นร้านห้องแอนเบียร้านนี้นะคะ ตั้งอยู่ด้านล่างล็อบบี้ของตึกลิปโป้คุณในงานค่ะ เป็นร้านประจำของเพชรเลย ทำไมถึงเพชรอยากนำเสนอร้านนี้ไปเลยค่ะ สั่งอาหารไว้ล่วงหน้าหนึ่งวันแล้วค่ะ เพราะว่าเราต้องการกินอาหารที่เป็น ขาหมูเป็นทั้งขาเลย เงื่อนไขของร้านนี้ก็คือต้องสั่งล่วงหน้าหนึ่งวัน เราได้สั่งไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าขาหมูที่เพชรสั่งล่วงหน้าไปเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง เพชรถึงต้องเป็นลูกค้าประจำของที่นี่
และร้านแห่งนี้ยังมีอาหารหมูหมูหลายชนิดเลย หมูสะเต๊ะ ไส้กรอก หมูกรอบ หมูสามชั้น หัวหมูก็มีค่ะเพื่อนๆ
เป็นเวลาหกโมงสิบนาทีนะคะ สั่งขาหมูไว้หกโมงกำลังมาเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูกันที่นี่มีทั้งอาหารเครื่องดื่มเบียร์ไวน์ค็อกเทลค่ะ วันนี้เพชรสั่งเบียร์ไลจีนะคะ ผู้ชายสั่งเบียร์ไฮนาเก้นเป็นเหยือกเลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้อาหารก็มาเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ตรงหน้าแล้ว เห็นกระดูกแล้ว มามามา มาแล้ว นี่ไง เป็นอาหารที่เพชรแนะนำ อยากแนะนำเพื่อนๆเลยค่ะ ทำไมเพชรถึงเป็นลูกค้าประจำ มาดู นี่แรก อื้อหือ หือ อร่อยมาก มีเป็นฝ่ายแบบ
มีซอสสองแบบด้วยกัน แบบสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ รสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ด แล้วก็แบบสีเหลืองมัสตาร์ด ขาหมูของร้านนี้เป็นอาหารจานเด็ดจานเด่นที่เพชรอยากแนะนำค่ะ
อื้อหือ อืม
Mm. One is good.
อร่อย แนะนำ แนะนำ
ราคาอาหารจานนี้ สามแสนห้าหมื่น รูเปียห์
เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เพชรก็ทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่นี่เพชรจะให้รีวิวของตึกนี้โดยรวมแล้ว สี่จุดแปด เลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ทานอาหารอร่อยมากเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมวิดีโอนี้จนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย